สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับ คลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนมาทำการลบข้อความใน Gmail ของเรานะครับผมนะ เวลาเราเปิดเมลขึ้นมาเนี่ย ข้อความเนี่ยเพียบเลยนะครับ ไม่รู้จะลบไง ก็มีวิธีการลบแหละ แต่ว่าจะลบยังไงให้มันลบเร็วๆรวดเร็วหน่อยนะครับผมนะ ก็ ที่ผ่านๆมาเนี่ยข้อความเข้าเราไม่เคยลบเลยข้อความในเมลเรานะ ทีนี้เราต้องการลบนะครับมันลบเมลเราไปหมดเลย จะมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปทำก่อนที่จะไปทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องสาวยโสธรให้ผมด้วยนะครับลิงก์ใต้คลิปไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับโอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเราแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเอา iPhone ทำนะครับ iPhone กับ Android ลบเหมือนกันเลยนะครับผม iPhone กับ Android ลบเหมือนกันผมลองแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ให้เราไปที่ Gmail ของเรานะครับเมลของเราอยู่ตรงไหนให้ไปตรงนั้นนะครับเข้าไปที่ Gmail เลยนะครับของผมอยู่ตรงนี้ กดเลยนะครับปึ้ง โอเค ทีนี้มันก็จะมีเขาเรียกว่ากล่องจดหมายใช่ไหมกล่องจดหมายหลักเลยไปหน้าหลักของเรานะครับ หน้าหลักของเราก็จะมีประมาณนี้เห็นไหมมันก็จะเพียบเลยแต่ของผมไม่ลบนะมันก็มีอันสำคัญ แต่อันที่ไม่สำคัญเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ของผมอ่ะมันจะอยู่ที่โซเชียล เนี่ยโซเชียลเห็นไหมครับมันจะมีพวกทวิตเตอร์พวกอะไรผมที่ผมเลิกเล่นแล้วนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการลบเนี่ยให้เราไปแตะค้างนะครับ แตะค้างที่ เนี่ยแตะค้างที่ข้อความนั้นๆนะครับ แตะค้างปึ้ง ถ้าแตะค้างไม่ดีมันก็จะแบบนี้แตะค้างไว้ แตะค้างไว้ แตะค้างไว้เนี่ยบางคน ที่แรกทุกคนจะทำอย่างนี้ใช่ไหมครับมันจะช้าแบบเนี้ยมันจะทำช้า นะครับส่วนวิธีขั้นตอนของผมก็คือไปให้ไปแตะที่รูปสมมุติจะลบของทวิตเตอร์ไหมครับก็ไปแตะข้างหน้าเลยแตะตรงนี้เลย แตะตรงนี้แตะครั้งเดียวไม่ต้องแตะค้างครับแตะครั้งเดียวปึ๊กเห็นไหมครับแตะที่รูปไอคอนมันนะครับแตะที่ตรงข้างหน้ามันนะครับถ้าเราไปแตะตรงนี้มันจะเข้าไปในทวิตเตอร์เห็นไหมครับ โอเคทีนี้ให้เราแตะข้างหน้าปึ้ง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 เนี่ยครับแตะแบบนี้เลยนะครับ ตึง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 แบบนี้เลยนะ แตะไว้แบบนี้เลยตึงตึงตึง ทีนี้นะครับพอเราแตะหมดทุกอันแล้วนะครับให้เรานะทำการ ลบได้เลยครับมีถังขยะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับตรงนี้นะถังขยะนะ กดทำการลบเลยนะครับ ปึ้ง ก็จะออกแล้วนะครับทีนี้ก็อันนี้เป็นโฆษณานะครับผมนะลบก็ได้ไม่ลบก็ได้นะครับ ทีนี้ก็มาดูโปรโมชั่นของเรานะครับโปรโมชั่นก็มีอะไรบ้างพวก Grab พวกอะไรที่เราสมัครไว้เห็นไหม พวกGrab พวก Lazada พวกอะไรเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนเรามาแล้วก็แตะข้างหน้ามาเลยนะแตะข้างหน้าแบบนี้เลยเนี่ยแตะข้างหน้าตรงนี้เนี่ยตึ้งตึ้งตึ้ง TrueMoney พวกอะไรต่างๆครับตึ้งปึ้ง แตะเลยเนี่ย PUBG อะไรต่างๆอ่ะเดี๋ยวผมลบให้ดูตอนนี้เลยซัมซุงบ้าง อ่ะทีนี้ก็แตะที่เราต้องการลบออกแล้วใช่ไหมฮึบ ฮึบก็กดทำการลบเลยลบตรงนี้นะครับปึ้งนะครับเรียบร้อยครับ TrueMoney นะครับลบโฆษณาก็ลบนะครับเหลือไว้แต่ที่จำเป็นเรานะครับผม ทีนี้เราลบแล้วนะครับให้เราไปที่ตรงถังขยะอีกนะครับ ตรงถังขยะ ตรงนี้นะมันจะมีตรงเนี้ยขีด3ขีดตรงเนี้ยให้เรากดปึ้งแล้วก็มาดูคำว่าถังขยะตรงนี้นะครับปึ้ง เนี่ยที่เราลบมันก็จะมากองอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับให้เราทำการลบตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เนี่ยล้างข้อมูลในถังขยะตรงนี้นะครับก็ทำการกดเลยปึ้ง กดตกลงปึ้ง อ่ะในถังขยะเราก็หายเกลี้ยงแล้วนะครับก็จะทำให้พื้นที่เรามีเยอะแล้วนะครับทีนี้นะครับมาดูที่จดหมายขยะนะครับมาที่ขีด3ขีดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาที่จดหมายขยะนะครับที่เราตั้งเป็นจดหมายขยะนะไม่ให้มันมาอีเมลหลักเรา ก็ปึ้งกดเข้าไปนะครับเนี่ยก็จะมีเพียบเลยนะครับกดจดหมายขยะที่ผมตั้งไว้นะครับก็จะ ทำการลบล้างข้อมูลเลยนะครับ ปึ้งปึ้ง เรียบร้อยนะครับทีนี้เมลที่เราไม่ต้องการก็จะหายหมดแล้วนะครับก็จะเหลือแค่เมลที่จำเป็นนะครับที่เราไม่ได้ลบนั่นเองนะครับโอเคนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนสำหรับวิธีการลบเมลออกจาก Gmail ของเรานะครับGmail เมลขยะเมลอะไรต่างๆที่เราไม่ได้มันไม่สำคัญกับเรานะครับมันเต็มไปหมดเลย ผมก็ได้สอนวิธีการลบไปแล้วนะครับผมถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ